ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาไฮเทคนะคะ เริ่มแรกนะคะ เรามาเปิดเครื่องกันก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเปิดเครื่องนะคะ
蓝牙模式，
ก็จะมีเสียงอย่างนี้ขึ้นมาเลย
蓝牙已连接。
และนี่คือปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มตั้งนาฬิกาปลุก ปุ่มที่2นะคะ เป็นปุ่มตั้งนาฬิกา ปุ่มที่3เป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มสวิตช์นะคะ ปุ่มที่4 ปุ่มที่5เป็นปุ่มเพิ่มแล้วก็ลดนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาลองตั้งนาฬิกาปลุกให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเราจะบวกเวลาเพิ่มเราก็แค่กดบวก ลดเวลาก็แค่กดลดนะคะ ตามวิดีโอเลย การตั้งเวลาก็คล้ายๆกันเลยนะคะ แค่เปลี่ยนปุ่มเป็นปุ่มกดตั้งเวลาปกตินะคะ นาฬิกาตัวนี้นะคะ นอกจากตั้งเวลาปลุกแล้วก็ตั้งเวลาธรรมดานะคะ เรายังมี ไวเลสชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ
เพราะว่ารอบที่แล้วที่เราทำมาเปิดร้าน
นี่ ไฮเทคสุดๆ
เขาสั่งที่ไล่ยุงไปอะแต่ว่าพอมาดูในนี้ไม่เห็นมีเลยพี่มด อ่าแล้วหนูอ่านแชท นี่เจอแล้ว ฉันเข้าสู่ระบบมันด้วย
การเชื่อมต่อบลูทูธก็เชื่อมต่อปกติเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีชื่อเป็นภาษาจีน
蓝牙已断开。
กดเชื่อมไปเลยค่ะ
蓝牙已连接。
สามารถเป็นลำโพงได้ด้วยนะคะ เปิดเพลงฟังได้เลย หรือว่าใครจะแบบบลูทูธตอนคุยโทรศัพท์นะคะ เป็น voice call ก็ได้นะคะ คุยผ่านตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เลยค่ะ
น้องลองล็อกอินเข้าเป็นเฟ